ตัวใหญ่
สวัสดีครับ
อันนี้มีแล้ว เอาขาดไปหัวทั้งนั้นแหม
มาดูครับวันนี้ดวงเราจะถึงคาดหรือเปล่า
ขาด แหม เออนั่นนะอู้จะแม่นยากจะแม่นซ่า เอาของขยันไปไว้ในบ้านไม่ได้ทำเองนะคะเอาไว้ใช้ผัว
ฮะ เอาไว้ยังก็
เอาไว้ใส่ผัวเฮ็ดทำไมของเฮ็ดเด้
โอ้วันนี้ถึงคาดแน่นอนครับ นี่ถึงคาดแน่นอน
ถึงขาดเลย
มีแบบมีแบบเดียวเนี่ยบ่
ครับผม
ก็บุญเห็นเพิ่นเอาแบบนี้มาให้เบิ่งไง
ก็
อ๋อ
ไอ้เป็นมือเสือมันก็ยังตาม้วนบ่มีดามต้องใช้ดามเอง
มือเสือมันเฮ็ดหยังหลายบ่ได้มือเสือมันกวดแต่ใบไม้ได้นี่มัน
เออนี่ นี่หมูนี่ดี
แม่นครับอันนี้
กวดผัวก็ได้
ปวดขาดดินขาดหยังก็ได้
ห่วยคือวางสัน เป็นจะบ่ซื้อแต่เนาะบัดนี้เนาะ
ถึงขาดแล้ว
เอาแบบใดค่ะ
อันอันนี้จักบาทเนี่ย
อันนี้ละร้อยครับอันนี้ร้อยแปดสิบบาท
อันนี้มันมีดามนะอันนั้นบ่มี
แม่นครับผม
อยากได้อันมีน้ำ
บ่แล้วแต่เจ้าของเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นคนเฮ็ดเจ้าของเป็นคนเฮ็ด
เอาอันทั้งสองอันเอาอันนี้แล้วก็
ทั้งสองอันใช้งานตามประเภท
เออ
เอาอย่างอีกเลือกเลยมื้อนี้ฟรีสไตล์แนวเฮ็ดเวียก
มีดได้ไปมีดโต้มีดหยัง อาวุธยุทโธปกรณ์
โอ้ มีโต๊ะไว้เฮ็ดหยังเผา
เสียม
ฮะ
ฮะ
โต้มีดขอ
มีกระโตว่าเตียวไว้เฮ็ดหยังว่าติ
มีโต๊ะไว้เฮ็ดหยัง เออ ต้องบอกคุณประโยชน์ก่อน
เอาไว้ฟันใหม่ฟันไหลไปสั่นล่ะ
เตก็ซื้ออยู่คั่นนะ
อันเว้าบ่ดีก็ฟันปากผัวพอ
ห่วย
เอฟ ซี อย่าตื่นข่อยเด้อมื้อนี้ข่อยบ่ทันได้แต่งตัวข่อยบ่จะตื่น ย้าน เอฟ ซี ตกใจ
ไปโชดความ
อันนี้เขาอีหยังเฮ็ดนี่
ไปได้ครับ
เล็กหยัง
เล็กแหนบครับผม
อ๋อ
เล็กแหนบ
เอาแหนบแรกเอาอะไรบ่
ฮะแหนบแรกว่าได้ <laughs> ผมว่าจะไปรับคนไหม
อยู่บ้านแหบหลายโพดว่าติ
เออแหนบหลายแหนบหลาย
แล้วของเจ้าของน่ะมันมีอีหยัง
ใส่
ที่อยู่บ้านเราสองอันอ่ะ
กเอาอีโต้เลยอันนึงอันนี้อันนึงแล้วก็ตัวนี้อันนึง
มันมันมันนั่นมันซ้ำกันบ่นี่
สำคัญครับราคาสำคัญ
มันคืออันนึงสั่นอันนึงยาว
โอ้มันเป็นคนละทางคนละค่าย
เราแบบใดดีแนะนำแน่บ่แม่นตัวขายเด้
นี่ครับ
ให้แนะนำ บ่แม่นว่าอันใดขายบ่ออกแล้วมาแนะนำให้ซื้อเด้
หลังนอก บอ
มื้อหลังจำทะเบียนรถได้ข่อยนำขาเลยเด้
ห่วย
ว่าเขาเลย
เอาไปหยังลูก
แม่ให้ซื้ออะไรให้เลย
มันไปแต่ห้าไปแต่หักไปแต่สอหัวดี
เจาะหัวไป
เอาหยังอีกเสียงพ่อค่ะเสียง สีเพิ่นเพิ่นแนะนำตัวนี้
เนี่ยครับผม
สร้างหยังสร้างสมใจ
ใช่
สมใจทั้งสองแต่ว่าเหล็กสิบ่คือ
ครับตัวนี้เป็นหลังนอกอันนี้หลังตรงอันนี้เขาเอิ้นหลังตรง
มันมันเป็นจังไหนความหมาย
นี่หลังนอก หลังตรง
อ๋อ
แต่ว่าคนคนส่วนหลายคนถนัดใส่อย่างนี้
อืม
หลังหนอกวะติ
ใช่
โอ้นี่หลังหนอกมันนุ่นๆนี่นุ่นๆ
อันนี้เท่าไหร่นี่
สามร้อยแปดสิบบาทครับ
ป้าด เกิดมาทั้งชีวิตสามสิบเอ็ดปีข่อยบ่เคยซื้อมีด มีแต่ไปเอาน้ำหลวงพ่อ
นิสัยแย่มากครับ
เอาหลวงพ่อเราให้เขาใส่สังฆทานมาเนาะถ้าก็ญาติลูกเต่าบ่ได้ใส่แล้วก็เอามาให้ใส่ก็เลยบ่ได้ซื้อจักเที่ย
นี่ครับ อาวุธครบมือเลยครับ
อิหยังอีกบัดนี้
ครับ
ไปจอดแถวแถว
มีหินบ่
หน้า
นี่ครับผมเอาหินหน่อยหินใหญ่
หน้าสถาบันไม่ได้นะนี่
หินน้อยก็ได้อย่าเอาใหญ่ได้ถอมันสิบ่
<laughs>
เอาหินหน่อย
มันบ่ได้ฝนจักเที่ยจ้างแต่เพิ่นข้างบ้านฝนเพิ่นฝนมีเข้าเข้าอีตัวหนูเอาใส่อันตะกร้าไปวางไว้ข้างห้วยเพิ่นฝนให้แหม่เพิ่นฝนมีดเข้าแหม่เจ้าของบ่เคยฝนมีดจักเที่ย
คือกันคนบ่เป็น
นี่บ่เสียมอย่าเอาด้านหนักเลยเด้อมันซ้ำกันเบิด
ครับผม ครับนี่แหละพอดี
อ้าวได้หยังแน่บัดนี้
โอ้
ได้เสียม
เจ็บเหมือนแม่ไปเอากระเป๋าใหญ่มาเอากระเป๋าอันเงินอัน
มีอหย่างเนี่ย
นั่นมามันมันบ่พอ
อ่า
มันก็อยู่ไหน
อันนี้เอาบ่ครับ
เอาบอกราคามา
บ่แบบเป็นจอบหน่อยๆสิบ่มีติ
แม่อยู่ไหนแม่
แบบจอมีมีมี
นั่นใส่ตัวซื้อหลายคนนี่รถไถแน่เด้อ
ครับผม
บ่ล้างขี้ไกลกับพ่อได้ซื้อกันอีกจะโอ๊ยอุ้ยเป็นตาฮักเด้อ
อืม
เอาไปเฮ็ดหยังนี่ ตี
นี่ตัวไปถัดหยา
โอ้ยเอาจออยู่เอาไว้ให้ยายเฮ็ดหุ่นเนาะจักบาทจังซี่
สาม
ร้อยแปดสิบบาทครับ
อืม
ว้ายเอาเจ้าบาทก็
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ได้ยินว่าสามร้อยแปดสิบพอตื่นบ่ว่าสิโยนขึ้นรถขึ้นเอาคือไปทักของเพิ่น
โมโห
เอาบ้านได้ซื้อเลยเอาเลย
เอา
อันอยู่บ้านให้มีบักโจกแบบ
ดีครับ
คือเอา
ใด
อ่าอันนี้ร้อยแปดสิบ
เขามีบักจกไง
โอ้ตี อันนี้เอาบ่นี่
เอาไปทางหยา
อันนี้สองร้อยห้า
บ่เอาแต่พวกนั้นล่ะ
เบิกบุญทรัพย์ของเพิ่นแล้วเพิ่นสิว่าบ่นี่
ก็เซ็ตตัวเนาะ
เอาเสียงออกไป
พ่อค้าว่าบ่นี่ลองซื่อๆย่านเพิ่นว่าลองแล้วบ่เอา
อะไรครับได้ได้ครับว่าเป็นยังครับ
สับดินได้เอ้สับปูนให้มันบิน
อันนี้สามร้อยแปดสิบ
อุ้ย
ฮะอันนี้
อยากได้
สามร้อยแปดสิบ
มีอันน้อยก็นี่อีกบ่โอ้มีอันใหญ่กว่านี้จักหน่อยบ่
อันนี้ก็ดีจะน้อยนี่ครับ
หินลอยสิอ่ะ
หินน่ะ
หินเท่าไหร่
หินเอาน้ำสองร้อยห้าสิบถูกป่ะ
อาด
ฮะ มันประมาณมันอันน้อยที่นี่
วันนี้นอกจากเราจะถึงคาดแล้วเราก็
ต้องแม่
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
ถึงมีดถึงจอบถึงเสียมด้วยนะครับ
แอน
ถึงทุกอย่างเลย
อยู่บ้านเขามีจอบแบบใดตีที่ยายซื้อมาให้
สองสาม
ยังไง
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่
นี่พอดีเลย
ตัวใหญ่เขามีตัวใหญ่
เออนี่อยากได้แบบนี้มันเอาเจาะดีอันนี้ถือตัวนี้บังดูให้เพิ่นไปล้างเอา
โอ้นิสัยแย่มาก
เนี่ยคุณอยากได้ซ้ำเนี่ย
ของซื้อแบบว่า
อืม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
คุณเอาอันไหน
ตัวนี้มันสองร้อยห้าสิบครับ เราลดเลยเราลดเทีเดียว
เดี๋ยวรถจะเดียวแล้วว่า
คือข้างนี้ใช้ได้ตลอดไป
เพราะว่าอยู่กับสองร้อย
อันนี้ทำแล้ว
แม่ถือจำหัว
ที่เอาก็
อ่า ร้อย
ว่าแม่นั่นแหกหมานเพิ่นซ้ำบ่นี่
ครับผม
นั่นเห็นบ่
แหกหมานเลยประเดิม จัดไปเลย
สีอันนี้เอาบ่
ฮะ
เอาเว้ย
เอาบ่
อันนี้ร้อยหนึ่งมัน
แม่นั่นร้อย
บ่ฮู้แล้ว
สองร้อยห้าสิบตัวนั้น
เอาเลย
มันมีตัวใหญ่อยู่ ก็สูสีกันนั่นนะกับตัวนั้น
แบบนี้
เอาซ้ำนั่นนะ
เอา
เอาตัวใด
เอาไว้
เอาสำนันก่อน
เออบักจกบ่ทันเอา
ผม
เอา
จักรยาน
กาแฟนี่
สองสามสี่ห้าห้า
ซื้อตัว
หายาง
อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปเก็บอยู่
เท่าไรก่อน
พันหนึ่งร้อยหกสิบจ้ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
โอ้สิบยังมีอยู่ติ
เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ
แม่จกเงินให้เพิ่นลูก
ใหม่
นี่ปอน
หายากเนาะค่ะ
ได้ไหม
กระเป๋าหลาย
อะไร ก็ห้าอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ร้อยแปดสิบ
โอเคโอเค
สองร้อยห้าสิบสามร้อยแปดสิบ มาแต่ของกับพ่อนี่หาอย่างหนึ่งสองสามสี่ค่ะ
เรียกว่านะ
พันหนึ่งร้อย
พัน หนึ่งร้อยจ้ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อันนี้อีหยังนี่
หีบก็มีตัวนั้น
อะไรครับอันนี้เป็น
โอ้พอแต่
<laughs>
บักจก
หินบอกโอ้มีหอดินบักโจ๊กขายอีก
ครับผม
โอ้เนาะ
แม่ไม่แบ่งหน่อย
นี่
อ่านี่เป็นบรรยากาศนะครับหน้าบ้านยามเช้า ดวงถึงคาดแต่เช้าเลยวันนี้
นี่แม่เขียนมาเป็นมาเป็น
เก็บงอยเอาเลยห้าสิบบาท
โอ้คุณก็มาแถมอีก
มันแถม มันลดให้อยู่ไหมครับ
ถ้าแถมกระปอกบ่ได้ลด
เป็นอาหาร
เย็บไปกี่เมตร นี่ยาวไงก็มาจากน้อยก็ได้
เอาเขาไปเก็บไว้จ้ะมันสิอยากได้เอาใส่กระเป๋าเลย
ไปจิ้มเฮ็ดปาน ปานเข้าป่าจักเที่ยเด้นี่
กดแซว
ถือมาน้ำเพลินน่ะลูกจะตกใส่ตีนเดี๋ยวของลูก พันหนึ่งร้อยนะคะ
นี่ครับมาแล้วครับ
เอฟซี
อินโว้ย
มีแนวมันข่อยอ่ะ ข่อยว่าได้เฮ็ดได้ไว้เฮ็ดให้ผมโอ้ซื้อไว้ให้ผัว อยู่บ้านหลังนี้มาไม่เคยซื้อเลยมีแต่พ่อแม่ซื้อไว้ให้แล้วก็ไปเอาของหลวงตามาใช้ อันนี้ก็เลยได้ซื้อ
เอาของไผ่มาใส่ก่อน
หลวงตาอยู่วัดหลวงตาให้ แล้วก็ชอบยำ
เอาทดสอบเบิ้งทดสอบคาดเบิ้ง
ใช้อะมือเสือหรือร้องเสือ
ตัวนั้นน่ะมันกวดใบไม้ดี
อะไรขาดที่ยัง
นี่แหละลองเบิ้ง เออ
เอาพี่ก็จะขาดมือเสืออีก
เนี่ย
ไปหาด่างไง เออ
ได้ที่ไหน นี่แม่เอาดามนี่
ตื่นเช้ามากกับแม่เสียเงินพี่น้อง
บ่ได้ มันใหญ่ไป
ใส่แม่เอาไปใส่ดู
นี่
อ่าโอเคครับผม ดวงถึงคาดแล้ว